สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ชาแนลค่ะความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุกคน วันนี้แม่ปูนะคะจะพาทุกคนมาผ่าหัวบอนสีนะคะ ทั้งหมด 4 ชนิดค่ะทุกคนนะคะ เริ่มด้วยต้นนี้ค่ะ นี่คือกวนอูนะคะ แม่ปูได้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูจะมาผ่าหัวเขาเขาเพิ่งออกหลอดนะคะ ผ่าหัวเขาเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะทุกคน น่าจะมีหัวแล้วแหละ เดี๋ยวเราดูหัวอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าพอผ่าได้ไหมนะคะ ต้นที่2ก็มีหลอดใหม่เหมือนกันนะคะทุกคน และต้นนี้นะคะทุกคน นี่ก็คือหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณก็สะดือสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดแต้มสีชมพูพื้นสีขาวนะคะ ขอบใบสีเขียวแบบนี้นะคะ และตัวนี้ก็เป็นไม้จีนนะคะ ทุกคนที่แม่ปูซื้อมา หัวตอนแม่ปูเปลี่ยนกระถางหัวเขาค่อนข้างใหญ่นะ แม่ปูก็เลยจะลองผ่าดูนะคะ บับเบิ้ลก็ต้นเขาแข็งแรงดีนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มผ่าเลยนะคะ และดินที่แม่ปูใช้ แม่ปูจะใช้ดินธรรมดานะคะ ก็คือว่าไม่
ใช่ค่ะ ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้น
เป็นดินปลูก แต่ที่ร่อนก็คือให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็แม่ปูจะผ่าแบบสดก็คือไม่ล้างไม่อะไรนะคะ ผ่าแล้วก็ใส่ปลูกไปเลยนะคะ ไม่มีการผ่านแบบการแช่ปูนใส เพราะแม่ปูลองหลายรอบแล้วก็คือพอแช่ปูนใสแล้วรู้สึกว่าเขาชะงักนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ เดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ ว่าผลการงอกจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มผ่าที่ต้นแรกกันเลยนะคะอันนี้เป็น
อุ๊ย หัวมันยุบอ่ะ
บับเบิ้ลนะคะ ทุกคนหัวยุบไปนะ เพราะว่าตอนแม่เปลี่ยนกระถางน่ะ หัวใหญ่มาก แล้วนี่หัวก็ยุบไป
เพราะแม่ไม่ได้ตัดนะทุกคน อันนี้แม่ต้องตัดแล้ว
เรามาตัดกัน
แม่เป็นไงมันนุ่มไหมตอนตัดอ่ะ มันนุ่มไหม
ไม่
ตัดง่ายไหม <laughs> ลากก็ออกไป
เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้แห้งเองนะคะ แม่ปูจะไม่ทาปูนนะคะ เพราะตอนที่แม่ปูทาปูนหลายๆต้นแล้วต้นมันชะงัก แม่ปูก็จะลองปลูกเหมือนเดิม แล้วเรามาดูผลกันนะคะ
ทำไม
ทุกคน
แม่ต้นมันชะงักยังไงอะ
ว่าจะเป็นยังไง มันชะงักก็คือมันไม่โตไง มันแบบโตช้า
มันตกใจ
อันนี้กวนอู มีโอ้มีเขี้ยวเยอะเลย โอ้มีเขี้ยวเยอะมากโอ้นี่กำลังจะขึ้น
ไหนเขี้ยวอ่ะแม่อ๋อนี่ไง
โอ้มีเขี้ยวเยอะ
เขี้ยว แม่เขี้ยวแปลว่าอะไร
เขี้ยวก็คือเนี่ย ที่มันกำลังจะงอก
อือฮะ อือฮะมันเป็นไรอ่ะทำไมถึงมันต้องมีเขี้ยวอ่ะ
เอามันมีเขี้ยวมันก็จะขยายพันธุ์ต่อไปไง
อ๋อ
เนี่ย
แล้วแม่จะตัดเขี้ยวออกไหมอ่ะ
ไม่
เพราะถ้าแม่ตัดเขี้ยวมันก็จะอันนั้นนะเฮ้ยนี่ไงแม่ตัดเขี้ยวออกหมดเลย
อ๋อโดนเขี้ยวอ่ะ ทุกคนอันนี้หงสุวรรณก็มีเขี้ยวเหมือนกันนะคะ โอ้เขี้ยวเยอะ
แม่มันไม่เห็นขาหนูใช่ไหม
เห็นนิดนึง เหลือเขี้ยวติดไปกับต้นจอม3เขี้ยวนะคะ อันนี้เป็นบับเบิ้ลนะคะแม่ปุ๊กก็จะผ่าหัวแบบ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ตัดรากออกก่อนนะทุกคน และนี่นะคะตัวนี้ก็จะกวนอูนะคะแม่ปุ๊กก็ ผึ่งเขาแห้งแล้วนิดนึงนะคะแม่ปุ๊กก็ลงปลูกเลยนะคะทุกคนดูรากเขาจะเริ่มนั่นแล้ว เริ่มเหี่ยว นะ เดี๋ยวเราลงปลูกกันเลย
ปลูกกันเลยค่ะทุกคน
ปลูกดินเดิมเลยนะคะ
ปลูกเหมือนเดิมเลยนะทุกคน เราแค่ดึงออกมาและตัดหัวเฉยๆนะ
นี่นะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะแม่ปุ๊กก็มาอบไว้ในถุงร้อนแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เขียนกำกับชื่อไว้ด้วยนะคะว่า เป็นของตัวไหนนะคะเราจะได้ไม่ลืมเนาะกรณีเรา ผ่าทีเดียวหลายๆต้นนะคะทุกคน และในส่วนของต้นจอมนะคะแม่ปุ๊กก็เอามา รดน้ำแล้วก็ เหมือนกับแม่ปูรองถาดน้ำไว้ด้วยนะคะให้เขาฟื้นตัวนะคะก็จะไม่ได้อบนะคะทุกคนปล่อยแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ช่วงนี้แดดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเขาก็จะร่มแล้วนะคะทุกคน นะถ้าชอบคลิปแม่ปุ๊นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ